ยิ่งยืนมันยิ่งจมครับ <laughs> มันยิ่งจมไปเรื่อยครั้งที่ เป็นศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนาโมเดลนะครับแล้วก็ น้องตาเราเสือกกันเสือก ของ จังหวัดสงขลานะครับ ก็วันนี้ตอนนี้ท่านประธานก็ได้ เดินทางเข้ามาที่แปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ ยังขังอยู่นะครับก็ ยืนตามอัธยาศัยนะครับ
เรายืนอ๋อยืนนู่นนะ
กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ประกาศว่า
ตำบลเกาะแต้วกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเกาะแต้ว เครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเมืองสงขลา ครัวเรือนต้นแบบหมู่บ้านเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรม
การทุกภาคส่วนเอกชนทุกหน่วยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งปีนี้ก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายนด้วยนะคะ ท่าน ครบ 90 พรรษา อีกทั้งเป็น
ในการที่จะ
แล้วเจ้าของที่ตัวจริงกว่านี้ไม่มีหรอ
พัฒนา ท่านประธานท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
คนมาเลย
ดินนะครับห่มฟาง หลังจากห่มฟางเสร็จใช้ ปุ๋ยคอกนะครับโรยรอบ
มาเจ้าของแปลงแล้ว
บนกองฟางแห้งชามน้ำชามนะครับเป็นการเลี้ยงดิน
หลุมลึกไป
นะครับเลี้ยงดินให้ดินถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ขังไม่ตาย
หลุมลึกไปหน่อยครับ
เดี๋ยวเวลาเราผ่านเราแวะเข้ามาดู
ดินนะครับให้ห่างจากต้น1ฝ่ามือเบนนี่ภาษาโคกหนองนารักษาความชื้นสร้างจุลินทรีย์ในดินนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับรูปแบบ
ครับลงมันป่า
ค่าอาหารนะครับ ที่วัวทั้งกระสอบเทไว้อย่างน้อย15 วัน นะครับเพื่อสร้างน้ำเขียวนะครับเป็นแพลงก์ต้นเป็นอาหารปลา
ใส่ทั้งสอบเลยอ่ะ
ใส่ทั้งกระสอบเลยครับขี้วัวโยนไปเลยนะครับ
ผมไม่ได้ป่าเปล่าแล้วก็โยนได้เลย
ได้เลย
โยนทั้งสอบ
ทั้งกระสอบเลยใส่ขี้วัวไปเลย
มันมี
เหยียบให้มันจมลงไปเป็นชั้นๆนะครับได้ 4-5 ชั้นนะครับแล้วมันจะ
การ สร้างภาพ อยู่ที่คนขุด
อยู่ที่คนขุดเรา มันต้องไปทางนู้นแหละใช่ไหม
อยู่ที่คนขุดขุดไม่รู้เรื่อง
เลยครับ
นะ
ไม่ต้องไปซื้อไปหาดูเอาในวิไลใครบริจาคไว้มั้ย อันนี้กินได้แล้วอันนี้ต้องเอาไปทำอะไร
เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ แล้วก็มีของหมู่10อีกหนึ่งแปลงนะครับ